สวัสดีครับเรามาพบกับเกม Roblox เช่นเคย
แล้ววันนี้เราจะเล่นในด่าน ตามหาบ็อกซี่บูกัน มันมี mommy Long Legs ด้วยเนี่ย
ใช่ โอ้ย
อืม
พี่วดอุ้ย มันหายตัวได้อุ้ย เฮ้ย มันเดินไปไหน เฮ้ย มันจะเดินไปหาแบบปื้มอ่ะพี่ปวด
โอ้พี่บดเก็บของดีกว่า วู้ได้ตัวใหม่ด้วย
โอ้ยโดนทับ ตายเฮ้ยเฮ้ย
ทำไมปื้มไม่วาร์ปไปที่อื่น
จะว่าไป
ทุกคนมันมีสามอันนะ ที่วาร์ปอะ อืม
เฮ้ย หลบ
โอ้ ได้ตัวใหม่ หู ได้ตัวนี้ด้วย โอ้ สีทอง โอ้โห
อืม ไม่หรอกฉันไม่เจอหรอก
นี่พี่อาจอยู่ข้างบน พี่อาจตกมาแล้วอยู่ข้างบนนี่
ฉันจะแปลงร่างเป็นบ็อกซี่บลู เอะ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 เอ้ยเอ้ยเอ้ย ติดติดช่วยด้วย เลือดจะหมดแล้ว พี่บอดอยู่ข้างบน
ปื้มระวังนะ
พี่บอดอยู่ข้างบนได้ไง
พี่ปวดตกลงมาแล้วมันอยู่ข้างบนพอดี
โอ้ยโอ้ย
นั่นไง พูดไม่ทันขาด
เอาไม่รู้ทำไมเพื่อนมีเป็นบ็อกซี่บลูสามหัว
พี่ปวดก็ได้นะสามหัว
ใช่เหรอ
ตอนแรกเราเล่นไปแล้วนะ หาเยอะด้วย อี เราแอบเล่น
ใช่
แล้วปื้มไปตรงไหนพี่อดไปด้วยวับปิ้ว
มันจะไปไหนหรอก
ตอนนี้พี่อดวาร์ปมาแล้ว
จังหวะดิเจ้าเสียโลบัก
เฮ้ย เฮ้ยบอกปื้มเป็นสัตว์ประหลาดไม่
มาฉลองกันมาฉลองกัน
ไม่เราต้องหนี
มาฉลองกัน
นี่เป็นเป็นด้วยกันเลย
มาฉลองกันฉันเป็นปีศาจที่หิวโหย
ปื้มรอด้วยดิ
นะ
เอากลับเป็นตัวเดิมแล้ว เพื่อนๆเคยเล่นไหม หลายแมปมากเลยอะ
ใช่โอ้ย
แมป Skibidi Huggy Wuggy โอ้โห
โอ้
เยอะเลย
ใช่เยอะมาก
อย่างเยอะ
แต่แบบนี้มันคือ คือบอกปุ้ยเบียทางเนี่ย
อืม ป๊อปปี้
แต่มีบ็อกซี่บูได้ไงอ่ะ
ก็มันมีดิ มันมีอยู่ในป๊อปปี้อะ
อ๋อ ดูพื้นดิ เหมือนเลยเคยเดินเหลือง
พี่โปรดเอง
อ้าว
พี่โปรดเจอเองอ่ะ ไม่รู้ว่าอยู่ไหน
พี่ มันอยู่ไหนให้แบบ
ตามตามพี่โปรดมา
ทำไมพี่อุดไม่เดินนะ นู่นนี่ ไม่พี่อุดไม่เดินนะ พี่อุดไม่เดิน
ตอนกระโดดมันจะพับตัวนะ
ไม่พี่อุดไม่ ใช่
ปึ๊บ
อยู่ไหน
ตามพี่โปรดมา ตรงนี้
ตรงนี้เหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่สีดำ มันคือตัวนี้
นี่นี่ไง
มันไม่ใช่
นี่ไงเราชอบ ปื้มเอะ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 
มันอยู่ตรงนี้
ตรงไหน
เอ้าหายไปไหนอะปื้นลงมาตรงนี้ดิ ปื้นระวังนะตรงนี้
มัน
มัมมี่ เฮ้ย เฮ้ยพี่เก็บด้วยดิ
อะไร
เอ้ยมันจะมาแล้ว
มันไม่ขึ้นไม่ได้ไว้
ว่ายขึ้นไม่ได้เลย ตัวใหญ่เกิ
<laughs> ใช่
น
ดูดิน่ากลัวไหมอ่ะปื้ม
อุ๊ยแอบเนียนอยู่ตรงนี้
อุ้ย แต่บึ้ยเมื่อกี้บึ้งตกใจเลยเดินผ่านมาเห็นมัมมี่ลงเลนกระดาษ เฮ้ย มันขยับเลย
มันมีตัวป๊อปคอร์นที่แบบปื้มให้เก็บอยู่นะ อุ้ย
เออ บึ้งเก็บป๊อปคอร์นได้
เนี่ย อุ้ย เราต้องไปหาค้อน เออ ค้อนอยู่ไหนเนี่ย หาตั้งนานไม่เจอเพื่อนๆช่วยหาหน่อยได้ไหม ปื้มไปไหนเนี่ยตอนเนี้ย
ทุกคน
เข้าตู้
เขาตู้เขาตู้มัมมี่อยู่
เอาปื้มมันมีที่ตัวเนียนอยู่นะ ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน เนียนที่สุดเลย ใครหาได้เนี่ย
เฮ้ย ทำไม อู้
ปื้มอยู่ไหน มันอยู่ไหนอะ
ทำไม อู้ไอรอนแมนนี่ไงที่บดได้
ไอ้นี่ไงที่พี่บดได้
นี่ไงมีฮักด้วย แต่เพิ่งเก็บฮักได้ตอนไหนเนี่ย
ตอนที่เราเล่นก่อนไง
เออใช่ อยากเป็นไอรอนแมนสักหน่อย
บินได้ด้วย
ไหนบิน
<laughs> บินไม่ได้
ออกไง ฉันเป็นบ็อกซี่บู ฉันจะไปฆ่าคนอื่น ตามหาพี่โปรดก่อนพี่โปรด
ไม่ เราต้องหนีบ็อกซี่บ
พี่โปรูดชอบหนีไปไหนก็ไม่รู้
หนีไปละ แยกกันคนละทางเลย
อุ้ย เออ ไง
เฮ้ย ปุ้ยจะว้าไปแบบไหน เอาไม่ใช่
วับ นี่ไงมีสามหัว ฉันเป็นบ็อกซี่บู ฉันเป็นบ็อกซี่บู เย็ด
โอ
มั้นต้องใช้ค้อน
ค้อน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  เราต้องหาค้อนค้อน ปื้มรีบไปหาค้อนเร็ว
นี่
ช่วยหาค้อนหน่อยเพื่อนๆช่วยหาค้อนกันหน่อย
กลับล่างก่อน
ถ้าเข้ามาเล่นในนี้แล้ว
ใช่
นั่นไงเพื่อน
ทุกคนหาค้อน ทีนะ ถ้าเล่นแบบนี้อ่ะ เราหาค้อนยังไม่ได้เลย
ก็หาไปดิ
ทำไมช้าครับ เฮ้ยมามี่
ก็งั้นมันช้า
มามี่ลงนี้
ถ้าปืนลงไปอย่างนั้นปืนจะตาย
ว้าปวด กลัว
ปื้มวับไปไหนพี่อัดวับด้วย
ไม่กลัว
ปิ้
เอาพี่พี่ปวดว้าปวด
ว พี่อาจจะตามมาตลอด
เออ เราเลือกตัวก่อน ฮี นี่บุ้มมีตัวนี้ด้วยอยู่ในมีแบบ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ บันบันนี่
ใช่ฉันเป็นบันบันช้างน้อย
รู้จักบันบันเนี่ย
ฉันเป็นบันบันช้างน้อย
มันไม่ใช่ยำยำ มันคือบันบันนี่พี่เปลี่ยนเป็นตัวนี้
อืม
ตอนกระโดดมันจะพับตัว
มันไส้อ่ะ มันมันต้องใช้อะไร
หาไม่เจอ ปื้อหาไม่เจอ
ใช้ไอรอนแมนรู้ล่ะ
เดี๋ยว อีพี
เยอะ
สอง เดี๋ยวเรามาเล่นซ่อนแอบกัน
ซ่อนเองพี่โปรดอะบุ้มเป็นผีนะอะบุ้มอะบุ้มเป็นบ็อกซี่บูนะพี่โปรดเป็นคนปกตินะอันนี้
นี่พี่อยู่นี่ เฮ้ย มันมีของด้วยเหรอ พี่เอาด้วยดิ กลับร่างก่อน
ดู ตึ๊ก ได้อะไรเฮ้ย
ปื้นได้ตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้
กลับร่างก่อน
เฮ้ย เฟื่อเลือดหมด
เขาก็แค่กลับร่าง
ฉันเป็นบ็อกซี่บูตามหาเด็ก
เฮ้ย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 
ถ้าพี่โปรดซ่อนอยู่ใดฉันจะตามหาทุกคน ให้ฉัน ให้ฉัน
สมมุติว่าพี่โปรดมุดอยู่อ่ะ ปื้มมองไม่เห็นนะเนี่ย อย่างเงี้ย
อยู่ไหน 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 ฉันจะเจียบ โอ้ย อยู่ไหน ช่วยด้วยเฮ
อ้า
อยู่ไหน
วิ่งไปแล้วจ้า นี่เก็บ
เฮ้ย ตัวนี้น่ารัก
เฮ้ย เฮ้ย เจ๋งอ่ะบอนโซ
ใส่เอี้ยมอ่ะ
ดีครับ
เย้
ตัวนี้เคยเล่นเกมไหม โห โคตรหลอนนะเกมเนี้ย
ใช่ มันคือมันมันเป็นมัมมี่ลงเล็กอะ
อันนี้ต้องหาค้อน เนี่ยค้อนมาปื้ม ค้อน
อุ้ย
ค้อน
คนทำให้หัวติดบั๊ก
พี่พี่มันไม่ได้ติดบักสักหน่อย เก็บค้อน
ตั้งเดิม
เก็บค้อน เก็บค้อน
เก็บยังไง
เอ้า ปื้มเก็บไม่ได้เหรอ
เก็บยังไงอะ
มันจะมีบอกให้รับอยู่นะ อืม พี่ได้แล้ว
นี่
เนี่ย กดดิ
นี่ไง
เออ นั่นแหละ
หนึ่ง
เอาไปทุบตรงนู้น ที่ปื้มเห็นเมื่อกี้ พี่โปรดทำภารกิจเสร็จแล้ว
พี่ว่าติดบั๊ก
ไม่ พี่ไม่ได้ติดบั๊ก นี่ตรงนี้เราก็เคยหาแล้วนะ
โอ้
เฮ้ยปื้น reset ไปไหนเพจไปด้วย
ไม่เห็นสิ
ปื้อยู่ไหนอะ
ไม่เห็นสิ
ผีช่องแอร์เหรอ
ใช่ อ้าสีแดงใครน่ากลัว
พี่ปลดเอง
ใช่เหรอไม่ยังเหมือนเลย
ปลอมตัว ปลอมตัวมา
ไม่ยังเหมือนเลย
นี่ขึ้นบันไดแล้ว
ไหน
ปื้อไม่ใช่ตรงนั้น เขาขึ้นบันไดไปแล้วนู่นวู้
แจ็คคือคาวบอยเขาพูดมีคำลับ เอา ไม่
แล้วก็ไปตรงแนวนี่ตรงนั้นอะ
อาปุ้มมีคำลับอะ
ย่ำย่ำย่ำ
เรียกไม่เห็นคำลับ
ความลับตรงไหน
ประตู
เฮ้ยพี่อาจเจอซอกตู้ ไม่ใช่ดิพี่อาจเจอตรงไหนเนี่ย
ฉันเป็นบ็อกซี่บูหาเด็ก ฉันจะกินไม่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 
ขึ้นยังไง
ขึ้นมาไม่ได้หรอกกระจอกเฮ้ยเทอะไรด้วย
เฮ้ยเฮ้ย เอาปื้อหาตรงไหนอะ
ดู เดี๋ยว
เฮ้ยเอาปื้อหาตรงไหนอะอยากได้อะปื้ออยู่ตรงไหนอะ
วู้ในเดนเทส
เยอะ เฮ้ยเอาปื้ออยู่ตรงไหนอะ
ดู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  ฉันเป็นกล่องดนตรีในเดนเทส ดู นี่อะไร อู้ตัวใหม่
ตัวใหม่อะไรตัวเก่า ก็เนี่ยก็ตัวเดิม
ฉันเป็นตัวนี้คือ
มันไม่มี jump scare เหมือน Skibidi เลยอะ
เฮ้ยฉันเป็น บ็อกซี่บูตามหาเด็กตัวนี้ตัวจริงนะนะ เอ้ยตัวนี้ตัวอะไรเนี่ย โอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยมันขอดค้างอะไรมันขอดค้าง โอ้ยเฮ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 ้ยอะไรอ่ะอ๋อแค่รู้เฉย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยถ้วยรางวัล
นี่เพื่อนมาแล้ว วับตัวเนี่ยแหละที่พี่ปวดต้องการ
จะ คืออะไรอ่ะ
ตอนกระโดดมันจะหุบปุ๊บ เป็นกบ
พี่เปิดทำไมตอนแปลงร่างตัวนี้แล้วทำไมตอนนอนทำไมมันนอนไม่ได้ล่ะ
<coughs> ก็มันนอนไม่ได้
ฮู้ เขาบอก
มันยืนได้อย่างเดียวอ่ะ
เขาบอก
เข้าไปไหนนะ
เข้าไปเที่ยว เฮ้ย
ไปเที่ยวไหนเอาเที่ยวไหน
ที่รถไฟ
รถไฟ รถไฟมันต้องขยับได้มั่งนะ
เฮ้ย
นู่นตรงนั้นเพื่อนก็เจอแล้ว
เจออะไร
ทำทำแต่เดม
เจอแล้วเหรอ
ตัวใหม่
ลุงตู เฮ้ยเฮ้ย กองอยากเก็บอ่ะ เฮ้ย
ปื้มอ่ะชอบตกลงไป
เฮ้ย
บังคับไม่ดีเหรอขนาดออบบี้ยังตกเลยนะฮะ ออบบี้วันก่อน ยังตกเลย
เฮ้ยอันนี้ไง
ตรงนั้นเราต้องหาค้อนเหมือนเดิมอ่ะ
ต้องหา เฮ้ยทางนี้
อืม
ทางนี้
มันต้องมีอีกดิค้อนอ่ะ
ทางนี้
ค้อนอ่ะ ต้องมีอีก
ทางนี้แคบมากเฮ้ย มีคำลับ
นี่พี่เจอตัวสีทอง นานแล้วอ่ะพี่เจอ
ฮู้ ฮู้ กล่องดนตรี ข้าไม่ได้ตัวใหญ่เกิน แกะมาที่นี่ตลอดเลย
เราเพิ่งเจอกุ๊กกูไหมล่ะตรงนั้น
ไหนพี่โปรดไม่ยังมี
เพื่อนวับตัว
ตรงนั้นไม่ใช่พี่โปรดมันคือคนอื่น
ไม่พี่เอ้าพี่อยู่ไหน อ๋อรู้แล้วว่าอยู่ไหน หาตัวเองไม่เจอ เข้ามาแล้วหาตัวเองไม่เจอ คนอื่นบังหมดเลยอะ
เฮ้ยกล่องดนตรี เอ้า
ตรงนั้นพี่ก็เจอนะ
เรายังไม่ โอ้ย เรายังเฮ้ย อันนี้คืออะไรอยากได้อะอยากได้มากเลย
แหมวิญญาณ พี่ตามมาปึ้มตลอด
เฮ้ยอะไร ไหนไม่ยังมี
พี่โปรดเห็นตรงนั้นด้วย
ไม่ยังมีดิ
เมื่อกี้พี่โปรดเห็น อยู่ตรงนั้น
ชื่อคุณหมอมาแล้วชื่อคุณหมอ
ตอน เอาเราลืมบอกไปว่าเราแต่งตัวมาใหม่ดูดีอย่าปลื้มเป็นคุณหมอ
ใช่พี่โปรดเป็นดูไม่ออกเลยว่าพี่โปรดอะมัน
ยูทูบเบอร์มั้ง
เออ ดำดำหมดเลยดูไม่ออกเลยว่าพี่โปรด ดูไงก็ไม่ออก
อ่ะปื้มเป็นคุณหมอ
น้องๆดูพี่โปรด ให้ดูน้องๆดูพี่โปรดหน่อยนะดูพี่โปรดไม่ออกเลยดำๆอย่างเงี้ย
เอาล่ะสำหรับคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดติดตามช่องเราด้วยนะครับบ๊ายบายโห ได้เจอตัวใหม่ด้วย
เดี๋ยวเราไปเล่นกันต่อกัน
พี่อยู่ตรงน้ำพุ